สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม มาบอกเรื่องความฝันของพ่อไหวนี่งวดที่แล้วกับฝันบ่แม่นเนาะครับว่า FC ครับผม แต่มันผีตัวใดยังมาตัวมาต้มเฮาเนาะครับ FC ครับให้เฮ็ดให้เสียเงินเสียทอง ของเด้ครับ FC ครับผมคันมันเป็นคนมานี่ก็สิมัน กำกับปั้นเนี่ยตีคุบตาเราเนาะครับ FC ครับผมมาหาตัวมาหาต้มกันนะครับเนาะ นอดเน้นสามตัวนะครับ FC ครับผมนะครับมันมีซี่พร้อมนั่งอยู่หกคน นะครับเนาะแล้วก็มีปู่ชีผ้าขาวเหาะมานะครับ FC ครับผม เอาก่อนที่เขาไปชมคลิปความฝันของพ่อไหวนะครับเนาะ FC ผมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมเพราะว่าความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะบางครั้งมันก็แม่นบางครั้งมันก็บ่แม่นแต่ว่าก็อยากแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับผมเพราะว่าสิปล่อย ความฝันเมื่อคืนนี้นะครับฝันว่าได้ เถียงกันกับปู่ชีผ้าขาวครับ FC ครับผม เถียงกันกับปู่ชีผ้าขาวนะครับเนาะก็ ให้ วิเคราะห์ดีๆก่อนเด้อครับเด้อนะครับฟังไปฟังเพื่อความเพลิดเพลินฟังเพื่อความสนุกครับ FC ครับผมมาเล่าความฝันให้เขาให้ฟังนะครับเนาะจักสิแม่นบ่แม่นพอไหวกับบ่ฮู้คือกันครับ FC ครับผม เพราะว่าเพิ่นงวดที่แล้วนะครับเพิ่นมาเหาะมาแต่ทางภาคเหนือว่าซั่นนี่เหาะไปกรุงเทพไปกองสลากครับ FC ครับผม มาฮอดซื้อพอไหวนั่งอยู่กับเณรกับอันเมซี่นะครับเนาะเพิ่นเลยยกมือขึ้นจังซี่ครับ FC ครับผม ยกมือขึ้นจังซี่ อันที่ว่าอันนิ้วนี้มันเป็นหยังคือบังๆนะครับ FC ครับผมนี่มันงองๆงองๆสินะครับเนาะ เพิ่นก็ว่า มันสิโง่แท้ว่าซั่นว่ามันคือบ่ยกจังซี่ว่าซั่นว่าครับ FC ครับผมจังซี่ว่าซั่นห้วยสิไปฮู้บ่เห็นจังซั่นก็เอาจังซั่นตัวเนาะครับ FC ครับผมก็เลยเถียงกับเพิ่นนะครับเป็นหยังคือบ่ให้ตรงๆโลดให้แม่นๆโลดซั่นดอกอันเหาะมาตะกุงตะไกว่าซั่นว่าเอ้า ก็คือว่าไปยืมเงิน160บาทมาเขาทอนให้40บาทอันเดียวว่าซั่นที่เหลือก็เอาออกหักออก40บาทว่าซั่นคือบ่มาใส่แล้วว่าซั่นห้วย คนเฮาสิไปตรัสรู้บ่ว่าซั่นก็เลยเถียงกับเรานะครับ FC ครับผมเรามาหาเมื่อคืนนี่ครับแต่ว่าเรามาหันเราก็มาในลักษณะเก่าเราล่ะแต่ว่าเราบ่ได้เหาะมาครับ FC ครับผม ลอยมา บ่คันเหาะหนีเทิงฟ้าครับเพิ่นลอยมาเนี่ยมันวิดขี้ดินนะครับมันวิดขี้ดินไปประมาณจักศอกหนึ่งนี่ล่ะ เพิ่นลอยลอยลอยมา ปู่ชีผ้าขาวมันเห็นเต็มๆแล้วครับพี่ชีครับผม เพิ่นใส่ชุดขาว ผมยาวๆครับมัดจุกด้วยครับเด้อ แต่ว่าปูเป็นชุดขาวบ่เป็นชุดฤาษีเด้เป็นชุดขาว มัดจุกนะครับ เพิ่นคนขาวครับพี่ครับผมแห่งใส่ชุดขาวเราแห่งขาวแห่งงาม นะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนโอ้ว่า คนคล้ายๆบ่แก่นะครับพี่ครับผมคนประมาณจะรุ่นๆพอไหวแหละแต่ว่าแห่งหนุ่มก็พอไหว หนุ่มก็พอไหวนะครับเนาะ มาเว้ากับพ่อไหวนั่นแหละครับ เอฟซีครับ มาเถียงกันเรื่องเลขงวดที่แล้วนี่ล่ะ ห้วย ท่านว่า เล่าว่า มันอยู่กับบุญตัวล่ะ ลูก ว่าท่านว่า บุญจังได๋ ท่านว่า บอกบ่แม่นก็ว่าบ่แม่น แล้วเป็นหยังสิมาว่าบุญ บุญบาปบาปอิหยัง เจ้าของบอกบ่แม่นสิมาให้ว่าบุญตีเอา มันบ่แม่นดอก ถ้าบอกบ่แม่นก็คือบ่แม่น พ่อไหวว่าจั่งซี้นะครับเนาะ บอกบ่ถืกก็คือบ่ถืก จะสิมาตีเป็นตัวนั้นตัวนี้ บัดเลขออกมาแล้ว พ่อไหวก็เลยว่าจั่งซี้ สูนให้ลาวนะครับ เอฟซีครับ เถียงกับลาว เอ้า คือสิว่าให้พ่อแท้ละ ว่าซั่นว่า ไม่ว่าให้หั้นแล้ว ว่าซั่นดอก ซื้อเสียเงินเสียทองเด้ ว่าซั่นดอก เงินทองเขาจะได้มาแต่ละบาท 2 บาท มันบ่เป็นหายากเด้ สิมาตั๋วมาต้มให้หยัง คันแน่จริงแล้วบอกตรงๆ โลดดอก พ่อไหวว่าจั่งซี้ เอ้า คันพ่อบอกถืกสิให้พ่อหยังแล้ว ว่าซั่นว่า ว่าอยากได้หยังก็ให้เบิดนั่นแล้ว ว่าซั่นว่า พ่อว่า พ่อไหวว่านะครับ เว้าด้วยความสูน เว้าด้วยความโมโหนะครับน้อง อยากได้หยังก็ให้ได้เบิดนั่นแล้ว ว่าซั่น คันบอกถืกมึงดู ว่าซั่นดอก อย่าสิมาบังแม่ล่ะ ว่าซั่นดอก บังเฮ็ดหยัง บังกันเฮ็ดหยัง ซั่นดอก บ่ต้องมาลองอกลองใจดอก กันซื้อก็ซื้ออยู่แล้วล่ะ ว่าซั่นดอก พ่อไหวว่าครับ คันสิบอกก็บอกมาโลด ตรงๆ โลด มันมีแนวแลกเปลี่ยนได้ลูก ว่าซั่นว่าครับ เพิ่นว่า เพิ่นมีแนวแลกเปลี่ยนเด้ ว่าซั่นว่า โอ้ย คันมันถืกอะนะ อยากได้หยัง ว่าซั่นดอก พ่อไหวว่าจั่งซี้ครับ อยากได้หยัง ว่าซั่นดอก ให้เบิดนั่นล่ะ ว่าซั่น แม่นอีหลีบ่ ว่าซั่นว่า แม่นอีหลีน่ะ ซั่นว่า ครับ เว้าไปนะครับว่า แม่นอีหลีบ่ แม่นอีหลีน่ะ ว่าซั่นว่า เอาจั่งซี้ ว่าซั่นว่า อย่ามาเถียง ว่าซั่นว่า อย่ามาเถียง ว่าซั่นครับ เอฟซีครับ เพิ่นเว้าว่า อย่ามาเถียง ว่าซั่นว่า ฟังเอา ว่าซั่นว่า ให้ฟังจั่งใดล่ะ ว่าซั่นดอก พ่อไหวก็ว่าเนี่ย พ่อไหวก็หูลู่เลยครับ เอฟซีครับ บ่นั่นเนาะ อย่ามาเว้า อย่ามาเว้า ซั่นดอก บอกบ่ถืกแล้วสิมาเว้าจั่งซั่นจั่งซี้ ซั่นดอก เถียงกับปู่ชีผ้าขาว บ่เคยเถียงเด้ครับ ความฝันนี่บ่เคยเถียงกับปู่ชีผ้าขาวเด้ เพิ่นยืนอยู่นี่ เพิ่นลอยอยู่นะครับ เอฟซีครับ ลอยจากดินขึ้นมาประมาณศอกหนึ่ง ลอยอยู่ซั่นล่ะ เบิ่งพ่อนี่ ว่าซั่นว่า พ่อไปมาแล้วกองสลาก ว่าซั่นว่า ไปบอกไว้แล้ว เฮ็ดไว้แล้ว ว่าซั่น เรียบร้อยแล้ว ว่าซั่นว่า ครับ เอฟซีครับผม ให้ถามซื่อๆ เถอะพ่อ ว่าซั่นดอก พ่อนี่อายุหลายปานใด เบิ่งแล้วหนุ่มๆ ว่าเนี่ย มึงว่าพ่ออายุหลายปานใด ซั่นว่า เพิ่นว่า เพิ่นก็สิส่งศูนย์นะครับ มึงว่าอายุพ่อหลายปานใด ซั่นว่า โอ้ย จักแล้ว ไผสิไปฮู้แล้ว บ่ได้เกิดนำ ว่าซั่นดอก พ่อไหวว่าจั่งซี้ครับ คันเกิดนำเกิดความก็สิฮู้อยู่แล้วว่าเป็นอายุหลายน้อยหลายปานใด ซั่นว่า อายุของพ่อนี่ ซั่นว่า 453 ปี ว่าซั่นครับ เอฟซีครับผม เพิ่นว่า 453 ปี ว่าซั่นว่า โอ้ย บ่เชื่อดอก ว่าซั่น พ่อไหวอะไร คนอายุ 453 ปีสิมาหนุ่มปานนี้บ่ ว่าซั่นดอก มันบ่มีคนอายุได้ปานนั้นจักคนดอก ว่าซั่นว่า พ่อไหวว่านะ อย่างหลายก็ 70 80 90 ก็ตายแล้วทุกมื้อนี่ มันมีดอกอายุ 453 ปี มันเป็นไปบ่ได้ ว่าซั่นดอก อย่ามาเว้า บ่เชื่อเฮ็ดไหนก็บ่เชื่อ ซั่นดอกว่า ตั้งแต่เป็นคนนั่นแม่นอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าครับ บัดตายมาแล้วนี่ อายุตายนี่ว่าซั่นว่า 453 ปีว่าซั่นว่า เพิ่นว่า เพิ่นเว้าถึงเพิ่น โอ้ย เพิ่นว่า 453 ปีสิไปอยู่ไสน้อว่าซั่น พ่อไหวก็ว่า <laughs> ครับ เถียงกับลาวเนาะครับเนาะ มึงสิบ่เชื่อติว่าซั่นว่า มึงบ่เชื่อติว่าซั่นว่า ไม่ บ่เชื่อแล้วว่าซั่นดอก ตั้งแต่เหาะมาก็ยังมาตั๋วแล้วว่าซั่นดอก เฮ้ย ยืนมาจั่งซี้จั่งซี้ สิมาตั๋วอีกซั่นดอก พ่อไหวว่าครับ เพิ่นละโบกมือจั่งซี้ครับ มึงอย่าซั่นว่า มึงอย่าซั่นครับ ยกมือขึ้นนะ มึงอย่าเป็นคนหูรูว่าซั่นครับ อยู่ซี่ครับ มึงเบิ่งคักๆ ว่าซั่น มึงเบิ่งคัก มึงอย่าเป็นคนหูรูว่าซั่นว่า ยกฝ่ามือขึ้นให้พ่อ ยกขึ้นมาได้ปุ๊บก็แดงจึ่งขึ่งอยู่ฝ่ามือเรานี่ครับ อยู่ซี่ครับผม แดงจึ่งขึ่งอยู่ 35 ตัวเดียวครับ อยู่ซี่ครับผม อยู่ฝ่ามือ 35 นะครับ เด้อ อยู่ซี่ครับผม โอ้ย ตั๋วหลายเพิ่นว่า ตั้งแต่อายุกับตั๋วยกมือขึ้นก็ยังสิมาตั๋วอีกเพิ่นว่า มึงสิให้กูบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า สิเอาหยังว่าซั่นว่า กูสิเอามึงไปเป็นลูกศิษย์ว่าซั่นว่า โอ้ย คันเก่งอีหลีหั่นไปสินับถือเป็นอาจารย์ดอก ขอให้มันถืกว่าซั่นดอก ขอให้มันถืกว่าซั่นดอก อย่าสิมาตั๋วกันซั่นดอก สิเป็นอาจารย์ บ่แม่นกูเอามึงชีวิตว่าซั่นว่า กูสิเอามึงไปอยู่นำเลยว่าซั่นว่า คอยกันสูน เอ้า ว่าซั่นว่า คันเก่งอีหลีให้ออกดูว่าซั่นดอก สิยอมไปอยู่นำว่าซั่นดอกว่า สิให้ตายก็ตายว่าซั่นดอก พ่อไหวว่าจั่งซี้ครับ สิผม สิให้ตายก็ตาย ยอมว่าซั่นว่า คันออกตัวนี้คันให้เอฟซีได้ อย่าสิมาตั๋วมาต้มว่าซั่นครับ โอ้ เถียงกับเพิ่นมื้อคืนนี่เถียงคักเด้ครับ เอฟซีครับ มึงอย่า มึงอย่าว่าซั่นครับ มึงอย่าเว้าแต่ปากเปล่าว่าซั่นว่า ยกมือขึ้นจั่งซี้ครับ เว้าจั่งใดเราก็ยกมือจั่งซี้ปุ๊บก็แดงครึ่ง แดงครึ่งอยู่ฝ่ามือเราครับ 35 ตัวเดียว มึงอย่าว่าแต่ปากเปล่า เดี๋ยวโตนี่ล่ะ มันว่า ออกมานี่ กูสิมาเอามึงไปอยู่นำ ว่าซั่นว่าครับพี่ครับ มาโลดซั่นน่ะ สิไปว่าซั่นดอกครับ มาโลดสิไปว่าซั่นว่า พ่อไหวก็ได้เนาะครับ สูนแฮงเด้ครับ พ่อไหวก็สูนแฮง ลาวก็สูนแฮง แต่แล้วว่า บ่แม่นกูสูนเด้อ ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าครับ ยกมือ กูบ่แม่นกูสูน ว่าซั่นว่า มึงสูนก็เรื่องของมึง ว่าซั่นว่าครับ เอฟซี เพิ่นว่า มึงสูนก็เรื่องของมึง ว่าซั่น เพิ่นว่านะครับเนาะ กูบ่สูน ว่าซั่น ยกมือขึ้นแล้วก็ 35 เต็มฝ่ามือ 35 เต็มฝ่ามืออยู่ครับ เอฟซี กูบ่สูน ว่าซั่นว่า เบิ่งโลดว่ามันสิแม่นบ่แม่น ว่าซั่นครับ เอฟซี ครับ นะครับ เอฟซี ครับ อย่างว่าเพิ่นเว้าคัก เพิ่นนั่นเนาะครับ ว่าเพิ่นว่าคันกูบอกถืก กูสิมาเอามึงไปอยู่นำ ว่าซั่น มึงสิไปบ่ ว่าซั่นว่าครับ เอฟซี ครับผม พ่อไหวก็ตกลงสิไปนะครับ เด้อ ขอให้มันถืก ขอให้เอฟซีให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้เพิ่นมีเงินมีทองว่าซั่น พ่อไหวเนาะครับเนาะ เพิ่นเว้าปั๊บขึ้นมา มึงอย่าเว้าแต่ปากเปล่าว่าซั่นว่า เพิ่นว่า ยกมือขึ้นอีกครับ เอฟซี แดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งอยู่หั่นล่ะ เลข 35 ครับ เอฟซีครับ แดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งอยู่หั่นล่ะ มึงต้องซื้อว่าซั่นว่า มึงต้องให้ได้ว่าซั่นว่า ถ้าบ่ได้กูก็สิ ถ้ามันบ่ได้กูก็สิบ่มาว่าซั่นว่า ถ้ามึงถืกมึงระวังไว้โลด มึงนี่ล่ะผู้แรกว่าซั่นครับ เอฟซีครับผม เว้าให้พ่อไหวเนาะครับเนาะ มึงนี่ล่ะผู้แรก กูสิเอามึงไปอยู่นำว่าซั่นว่า พ่อไหวก็ยอมสิไปอยู่นำ ขอให้เลขมันถืกว่าซั่นครับ เอฟซีครับผม ของปู่เพิ่นย้ำคักย้ำแน่เด้อครับเด้อ อายุเพิ่น 453 ปี ก็เถียงกันเรื่องอายุเพิ่น แล้วก็มา เพิ่นก็มายกมือขึ้นยามใดก็แดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งยามนั้นครับ เอฟซีครับผม เลขอยู่บนฝ่ามือเพิ่นเนาะครับเนาะ เลขอยู่ฝ่ามือเพิ่นนี่แดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งนะครับ เลข 35 นี่ครับ เอฟซีครับผม 35 นี่แดงครึ่งครึ่งอยู่ซั่นครับเนาะ ก็เลย ห่วย บ่แม่นละบ่ ต่องวดมาหาแต่พ่อไหวนี่นะครับเนาะ แต่ว่าก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าพ่อไหวฝันงวดที่แล้วนี่ ก็เพิ่นก็ มันก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ แห่งว่าเพิ่นก็ว่า กูให้มึงแล้ว ไผจะไปฮู้ ยกมือขึ้นจั่งซั้น มันบ่ตรงๆ เนาะครับ เอฟซีครับผม คันมันตรงๆ มันก็บ่มีปัญหาอิหยังเด้ มันก็ถืกเตือนบ่ล่ะ เพิ่นก็ว่า กูลองใจมึงซื่อ บ่ต้องมาลอง พ่อไหวก็ว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ บ่ต้องมาลอง บ่ต้องมานั่นดอก ให้ตรงๆ โลด คันสิให้อยากได้บุญได้ว่าซั่น ได้บุญทำบุญนำกันว่าซั่น พ่อไหวก็ว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะ เอฟซีครับผม ต่องวดนะครับเนาะ ฝันมื้อต่องวดนะครับเนาะ หมาดๆ ครับ เอฟซีครับผม ก็เลยมาแบ่งปันให้กับเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ เพราะว่าปล่อยก่อน ปล่อยสิว่าจั่งใดก็ตามซ่าง ปล่อยก่อนนี่ได้เปรียบครับ เอฟซีครับผม เพิ่นเว้าตามความฝันนะครับเด้อ เอฟซีครับผม เฮาฝันจั่งใดก็เว้าไปจั่งซั้นเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม